วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี จัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.อัครเดช จำเดิม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างสมพระเกียรติณวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานัปการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ยังผลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้าเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกรตลอดมา กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย การลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายพระพรชัยมงคลและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ การร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ตลอดจนการแสดงเทิดพระเกียรติชุด รำถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ